เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดกาชาโชว์ทุกๆคนครับ ว่าดวงผมเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนกับเกมนี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมเล่นมาจนถึงเลเวล 34 แล้วนะครับ แต่ตัวละครผมเนี่ยยังไม่ได้สุ่มหาอะไรเยอะแยะเลย เนื่องจากว่าผมเก็บสะสมพวกเพชรแล้วก็พวกใบสุ่มไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ กดเข้ามาตรงรับสมัครนะครับณตอนนี้เนี่ยเพชรผมจะมีอยู่ทั้งหมด 9,017 เพชรนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าใบสุ่ม 7 ครั้งเนี่ยมีอยู่ 3 ใบนะครับ รวมถึงใบธรรมดาอันนี้มีอยู่ทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งตู้ที่เราจะมาสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะสลับไปมานะครับ กับตู้รับสมัครหายากตรงนี้ แล้วก็มีตู้ห่าวเทียนจุตินะครับ สลับกันดูซิว่าผมจะได้อะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นมาไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เป็นเซียนอะไรนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าตัวไหนมันเก่งไม่เก่งยังไง ใครที่เป็นเซียนเกมนี้นะครับ พอผมเปิดได้ตัวละครมาเนี่ยลองแนะนำผมได้นะว่าตัวนั้นมันเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าผมจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตู้ห่าวเทียนจุติก่อนเลยนะครับ มากดเปิดครับ 7 ครั้งครับผมจัดไป นี่แน่มาเลยครับ ลุย มาแล้ว โอ้ย มันจะได้ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ระดับ R ผู้เฒ่าอสรพิษ
乃是龙蛇，
ดูท่าทางแล้วมันจะไม่ได้ตัวดีแน่ๆเลยว่ะ
下无双。乃是龙蛇，
ทำไมมันซ้ำเยอะจังวะ
下无双。
นี่เรามาแล้ว1ตัว SSR ครับ ถังเฉินตัวนี้รู้สึกว่าผมจะได้มาแล้วนะครับผม โอเค อ่ะ อันนี้เป็นระดับ N ครับผม น่าจะไม่มีตัวดีแล้วมั้ง เฮ้ย นี่ไง SR หลิวเอ้อหลงครับผม อ่ะ โอเค ก็ได้มาประมาณนี้ครับ ตัวที่แบบเจ๋งๆสุดก็จะเป็นถังเฉินเนาะ ระดับ SSR นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าผมได้มาแล้วก็เอาไปอัพแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ สลับมาตู้นี้บ้างครับ ตู้รับสมัครหายากนะครับ จัดไปฮะ 1 ครั้งครับผม ฮึบ มาแล้วนี่ไงแล้ว โอ้โห ระดับ R ครับ
乃是龙蛇，
เอาอีกแล้วไอ้เจ้านี่มาอีกแล้วผู้เฒ่าอสรพิษ
下无双。小美眉，看过来。
โอ้โห แบบชื่อจีนอย่างเงี้ยมันก็อ่านยากๆนิดนึงนะ พูดถึงอ่ะ เฮ้ย ออสการ์ออกว่ะ
我认得
นี่ไง
手中的蛇
มันขึ้นมาแล้วอ่ะว่าออสการ์มานะครับ <laughs> ชื่อมันขึ้นก่อนที่เราจะลุ้นนี่ว่ะ เว้ยเฮ้ย นี่ไง มาแล้วครับ นี่ออสการ์ครับผม โอ้จริงๆไม่น่าขึ้นมาก่อนเลย <laughs> และทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย อ้าว มันแบบหมดลุ้นแล้วอะนะครับผม อ่ะ ตัวนี้เก่งไม่เก่งยังไงช่วยบอกผมด้วยนะครับผม โอเค โอเคครับนะตอนนี้ก็เหลืออยู่อีก2ใบนะครับใบอันนี้นะเปิด7ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะสลับตู้มาฮาวเทียนจุตินะครับณตอนนี้ผมอยากได้ถังซานที่เป็น SSR นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับมาต่อเลยแล้วกันนี่เนี่ยคลิปนี้ก็คือผมสะสมมาเพื่อที่จะมาเปิดให้ทุกคนดูนี่แหละนะครับมาแล้วครับนี่ SR ครับเจ้าอูจีนะครับอันนี้ได้แล้ว โอเค นี่มาแล้วครับเนี่ยขึ้นอีกแล้วดูดิเห็นไหม <laughs> ได้ถังห่าวนะครับอุ้ยกุยเหมยได้ด้วยนะฮะ2ตัวเลย2ตัวติดเลยครับผมนี่ ว้าว นี่ครับมาแล้วโอเค ถังห่าวแล้วก็ตัวเนี้ยผมได้มาแล้วนะครับกุยเหมยเนี่ยนะฮะ ก็ซ้ำไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ครับถังห่าวโอเค อ่ะต่อมาครับสลับตู้เหมือนเดิมครับผมอ่ะจัดไปปุ๊บ มาครับ ชื่อไม่น่าขึ้นก่อนเลยว่ะแม่งรู้สึกหมดลุ้นยังไงไม่รู้นะฮะ โอเคดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่ามี SSR มาไหม มาแล้วครับมีไหมต้นมาแล้วมีชื่อไหม ยังไม่มีผมว่าอันนี้ไม่น่าได้แล้วล่ะ
悠悠海棠，悠悠笑。
เออ ไม่ได้ละไม่ได้ละอันนะ นี่ไงว่าแล้วไม่ได้แล้วครับผมโอ้โหได้ตัวนี้มาครับซ้ำหมดเลย โอเคทีนี้ก็ผมจะเหลือเพชรละนะครับก็เอาเพชรมาสุ่มเปิดแล้วกันครับผมจะสลับมาตู้นี้เหมือนเดิมโอเคจัดไปครับค้นหา7ครั้งครับ 2,000 เพชร ฮึบ มาขอให้ได้ตัวดีๆเพิ่มเติมหน่อยนะเพื่อน ชึบ มาแล้วครับ1ตัวอ่ะโอเค นิ่งเฟิงจื้อนะครับชื่อจะอ่านยากๆนิดนึงนะชื่อจีนๆนะครับ หลงกงโอเคเฮ้ยจะไม่ได้เลยเหรอวะ SSR ต้องมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
碧林土性，蛇凤尊。
ไม่นะ ผมว่าไม่มีเฮ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว ได้รับคู่หู SSR ในการรับสมัครถังเฉินอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้โหตัวซ้ำอีกแล้วถังเฉิน โอเคฮะอันนี้คือตัวใหม่นะครับที่ได้มานะครับหลงกง โอเค อ่ะสลับต่อครับผมเพชรเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้ว ฮึบ มาครับต่อเลยฮะ นี่โอเคมีชื่อขึ้นไหมไม่รู้นะครับผมนะตอนนี้ คือก่อนที่ผมจะมาเล่น ID นี้เนี่ยนะครับผมแบบเปลี่ยน ID มาหลาย ID เหมือนกันนี่มาแล้วตัวนี้อ้าวนึกว่า SSR ปะโถ โอเคครับ ไม่น่าจะได้แล้วนะครับอันนี้น่าจะได้ SR มาอย่างเดียวละ โอเคชัดเจนนะครับอันนี้คือตัวใหม่นะที่ได้มา2ตัวนะครับโอ้โหทุกคนนี่ดิเปิด3ตัวติดนะครับผม ปะโถสุดจัด โอเคมา สลับกันครับสลับตู้ ปึ๊บ โอเคมาแล้ว นี่แน่โอ้เดลต้าเปิดกระจุยกระจายเลยว่ะคนนี้
所愿的手魔杖。
นี่ครับผม มาครับ เอ้ยมันจะไม่มีตัวดีเลยเหรอ เฮ้ย
悠悠海棠，点点笑。
ไม่นะ โอ้โหไม่มีชื่อขึ้นเรียบร้อยครับเหลือเพชรสุดท้ายแล้วนะตอนนี้นะฮะก็ อันนี้ก็คือเนี่ยมันจะมีการันตีบอกอยู่เนาะนะครับก็ ผมเปิดตู้นี้เลยละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกเนี่ย12ครั้งผมก็จะได้ละนะครับอ่ะเปิดไปเลย ชึบมา ฮึบนี่ไงชื่อขึ้นอีกแล้วครับผม
回眸一笑，
นี่ถังห่าวโอ้โหเวรกรรม
没有人可以赢我。
<laughs> ไม่นะ โอ้โหเรียบร้อยฮะตัวซ้ำอีกแล้วครับทุกคน ก็คงไม่มีตัวอื่นแล้วล่ะนะครับผม เพราะชื่อมันขึ้นมาแค่นี้นะครับโอเคเรียบร้อยฮะณตอนนี้ก็เพชรหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือการเปิดตรงนี้นะครับอีก5ครั้งซึ่งมันจะการันตีแล้วนะครับว่าผมจะได้ตัวละครมาที่เป็น SSR อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปทำการแบบว่าหาไอ้เจ้านี่นะครับมาให้ครบ5ใบก่อนนะจะได้มาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าผมจะได้ตัวอะไรจากการการันตีตรงนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ก็ผมไปหาใบเปิดมาเรียบร้อยนะครับได้มาอีก8ใบนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มแบบนี้ฮะ7ครั้งพร้อมๆกันเลยนะครับดูซิว่าผมจะได้ SSR ตัวอะไรมานะครับเรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะเปิดมาให้ดูนะครับมาจัดไปนี่แน่โอเค มาแล้วครับผมฮึบ ขอได้ตัวดีๆหน่อยเถอะเอ้ยซ้ำอีกแล้วอ่ะ ไม่นะ โอ้ทำไมผมเกลืออย่างนี้วะเนี่ย
天下无。
มี2ตัวป่ะ SSR
你们
โอ้โหตัวเดียวด้วย
都叫我小五姐。
โอ้โห เฮ้ยแต่ก็ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับเมื่อกี้ผมดูผิดนะฮะอันนี้คือตัวใหม่เลยนะที่ผมได้มานะครับก็ลองบอกผมหน่อยละกันนะครับว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบเก่งไหมนะครับผมโอเคเรียบร้อยฮะอ่ะก็เป็นอันว่าการการันตีที่ผมเปิดมาได้ก็เป็นตัวเมื่อกี้แหละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนะครับในส่วนของการเปิดกาชานะครับสรุปก็คือดวงผมเนี่ยไม่รู้ว่าเกลือไม่เกลือยังไงนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือตัวซ้ำที่ได้มาครับระดับ SSR นะครับผมก็ ตัวซ้ำที่ได้มาก็คือเอามาทำการเพิ่มดาวนะครับทำให้มันเก่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ย นะครับเรียบร้อยโอ้ตัวนี้แม่งซ้ำมาเยอะว่ะนะฮะตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับนี่ฮะก็อัพดาวเข้าไปนะพลังเราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าชอบกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหามาเปิดอีกนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะเล่นไปเรื่อยแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าผมรู้ทริคอะไรดีๆ อะไรใหม่ๆยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแจ้งบอกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม